สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการจับ
มา
เปลือย
เออเลิ
เลิก
ศเดี๋ยวนี้รายการเข้ารายการมันต้องมีท่าประจำรายการ
เออ ใช่ ก็เห็นรายการอื่นเขามีท่าแล้วก็แบบพยายามจะคิด
เออ
แต่ว่าเราจะไม่ค่อยซ้ำกันนะ
เออ ก็ใช่สิ
ถ้าเราเรียนแบบยากนะ
อ่า
ถูกต้องเพราะไม่ว่าจะเป็นจับหรือมาหรือเปลือยเนี่ย
ค่ะ ไม่ใช่แบบอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้
เออเออ
โอ้ยถ้าอย่างนี้เราไม่ได้นู่นนะเรา
อย่างนี้ นี่อะไรนะคะ
เออ
จิ๋มค่ะ
นี่อย่างนี้ไม่ใช่
จุ๋มค่ะ <laughs> แล้วก็เจอแล้วจิ๋มจุ๋มแล้วแล้วก็
จีจุ๋มจิ๋ม ไม่ใช่ดูดเสียงอะคะ
แต่รับรองเลยนะครับว่าจับมาเปลือยนะครับ
ค่ะ
รูปแบบใหม่แต่ไฉไลกว่าเดิมแน่นอนครับ
ค่ะนะคะ
อืม
ก็เพิ่งออกอากาศไปเราก็เริ่มมีการโดนตามตัวเนาะคือ
โอ้ย feedback ไม่ไหวจะเคลียร์
ไม่ไหวจะเคลียร์เลยตอนนี้เนี่ย
on เช้า feedback มาเย็นเลยนะคะ
อ๋อเป็นยังไง
feedback ดี
ของฉันก่อนนะ
อ่า
ชอบคุณสุยมากเลยพูดจาได้อารมณ์ดี
โอ้โห
เหรอ
ดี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 
แม่บ้านที่บ้านบอกใช่ไหม
จ้างมาจ้างมา
เออ
นี่แต่ของฉันนี่เริ่มโทรหาเพื่อนเก่าที่เรียนนิติอ่ะคือ
ปรึกษาเหรอ
ปรึกษาสิต้องตั้งรับก่อนคือ
ว่า
ทำไมโจทย์เยอะฮะ
แบบว่าเออเธอถ้าเกิดแบบว่าถ้าเกิดฉันพูดไปอย่างเงี้ยฉันโดนคนเดียวหรือฉันโดนสามคนน่ะ
โนแต่หลอนนะโจทย์เยอะตั้งแต่ก่อนทำรายการนี้แล้วเฮ้อ
อะไรนะ เดี๋ยวยังไงล่ะฉันบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดมีการผิดพลาดเลยนะคะขอประกาศกลางรายการเลยนะคะว่าอย่าขังเดี่ยวค่ะขอให้ขังรวมค่ะ
ไม่ใครทำผิดก็ต้องจัดการกับคนนั้นสิ
อย่ามา
แล้วฝ่ายนิติว่าไง
นอนนอนนอเขารวบตึงเลยทั้งสาม
เอ๊ะแต่รู้ว่าเขาจะจับเจ้าของรายการ
ใช่เขาต้องจับเจ้าของบริษัทก่อน
นะคะ อ๋อโอเคแต่ว่าเอ๊ะ
แล้วค่อยมาถึงเราทีหลัง
จับเขาแล้วเราจะมีงานทำไหม
จับเราไปเถอะ
ไม่ คดียังต้องใช้เวลาอีกยาวถ้าเกิดมีการขอขมาขึ้นมาก็จบ
นะ
เออ
เหรอ
<laughs> แต่ขอให้มีการฟ้องมาเถอะรายการจะได้ดังเออแต่ที่แน่ๆเลย feedback
เออเออเหรอท้าเลยเหรอ
ใช่
อ่ะ
feedback ดีอย่างนี้ก็เพราะว่ามีคุณผู้ชมนะครับที่คอยอยู่แล้วก็ติดตามแล้วก็สนับสนุนกันอย่างตลอดตลอดจ้าวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
นะ นี่คือแขกรับเชิญคนนี้นะคะตั้งแต่เดินเข้าห้องมาแล้วบอกว่าตีกันหรือเปล่าคือตอนที่เราแต่งหน้าบอกอ๋อไม่ตีอ๋อกลับไปตีใหม่คือเรื่องไม่แรงเนี่ยเราไม่นำเสนอ
อืม ถูก
เออ
เพราะฉะนั้นคนนี้มีประเด็นค่ะนะคะประเด็นที่
ค่ะ
คุณเคยอยู่ในเหตุการณ์
ฉันเคยเห็นตอนที่เขารักกัน
อ่ะ อ่ะ
และล่าสุดพอมาเห็นเขาตีกันฉันดีเอ้ยไม่ใช่ฉันรู้สึกตกใจมากว่าเอ๊ะทำไมคนในวงการเนี่ยมันจะต้องมาตีกันควรจะรักกัน
เอ้ยอะไรนะนี่ เขาเรียกว่าตบจูบคุณตบจูบคือรักกันเนี่ยก็คือแบบว่าเออแบบเอ๊ะเอ๊ะอะไรสักพักหนึ่ง
แต่ฉันไม่เห็นตอนจูบเลยนะ
เหรอ
คู่นี้ลักษณะเป็นตบเสร็จแล้วกระชากหัวแล้วโขกอีกทีหนึ่ง
โอ้ตายเหรอ
ตายแล้วขยี้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องบอกบอกว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นคือเคยได้ยินไหมยุ้ยรจนาเพชรกันหาเป็นซุปเปอร์
เออ โอ้ยนี่ฉัน
เคยส
โมเดลระดับโลก
ิ
เธอฉัน
เคย
โอ้โห
นี่นะตอนแรกๆนะติดตามผลงานเขาตลอดเลยสมัยก่อนที่เขาไปโหยถ่าย Vogue Magazine
นางแบบชาแนลนะจ๊ะ
อ
เอื อ
คาร์ลากาเฟลเลือกนะ
ม
อยู่เมืองนอกตั้งหลายปีอยู่นิวยอร์กนะจ๊ะเพราะฉะนั้นหน้าเมื่อก่อนเนี่ยเขาถือว่าเป็นหน้าที่เก๋มากแต่ที่ชีวิตพลิกผันยังไงก็ไม่รู้
จ๊ะ อืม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 
นางมีรายได้เป็นร้อยล้านนะ
นะคะ
เมื่อก่อนไงเมื่อ
ใช่
ฉันเคยสัมภาษณ์นางนะ
ก่อนไง
จริงจริง
แล้วนางบอกว่าไงรู้ป่ะอ๋อนางหมดก็คือนางเสพ ยานางเที่ยวนาง
ไม่
นางพูด
กินนาง
นางเสพ
เลย
ซื้อ
ยาถ้าลำพังนางเสพไม่ไหมนางแจกจ่ายหมดเลยนะ
เออ
ก็คือว่า
แบบ
เออ
เรียกว่าถ้าเกิดคุณมีเงินร้อยล้านห้าสิบล้านแล้วแบบเหมือนกับว่าชื่อเสียงมาเร็วเกินไปแล้วก็แบบเหมือน
อืม
ตั้งรับไม่ทันไง
กับอุ้ยตั้งตั้งรับไม่ทันแต่ของเราชื่อเสียงไม่ค่อยมาเราก็เลยเราอยู่ได้
อืม
เรื่อย
เราก็อยู่ได้เรื่อยๆรู้ตัวอยู่แบบรู้ตัวนะคะ
ๆเออ
ก็ใช่อะสิแต่หลังจากนั้นที่ยุ้ยกลับมาประเทศไทยใช่ไหม
แล้ว
อ่าฮะ
อืม
ชีวิตนางก็เห็นว่าหักเห
อ่า
ค่ะ
เป็น
อ่า
เก๋
ตามระดับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเออซ้อมแม่บ้างละแต่ก่อนนั้นมีข่าวเนาะแล้วยังมีเป็นคนเดินเล่ร่อนเหมือนคนบ้าคนบอ
อืม ไม่เขา เหรอ
จนล่าสุดที่มีแบบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่มันเป็น เอฟ ซี นางอะเอาไปชุบเลี้ยงไปดูแลเป็นผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แฟนคลับอ่า อ่า
ก็เห็นว่าโอเคก็น่าจะดีนะ
ชีวิตน่าจะดีขึ้นแล้วว่าหลังจากมีปัญหาก็มีคนดูแล
แต่ ล่าสุด ล่าสุดเนี่ยคุณยุ้ยออกมาเหมือนกับร้องห่มร้องไห้หรือว่าแฉ
อ่า
บอกว่า เอ เอฟ ซี หรือผู้จัดการคนนี้ที่คอยดูแลเนี่ยอุ้ยทำกับนางสารพัดจนนางจะต้องแบบหนีออกมา
เออ ชีวิตดูรันทด
ถูกต้อง
ออกมาจนถึงนางไปอยู่โรงพยาบาลบ้า
นะคะ ไม่เขาอยู่มาโดยตลอดจ้ะเขาอยู่มาเขา
จริงเหรอ
นางก็เข้าออกออก
เข้าออก
อ๋อเหรอ
เออเขาเข้าออก
นี่เช็คอินเตียงเดียวกันใช่ไหมหรือเตียงใกล้ๆกัน
ใช่สแกตแผ่นเดินเข้าเหมือนกันเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดิน
<laughs> โอ้
คือเรียกได้ว่า
ออกอย่างนี้
รู้เรื่องรู้
นาง
เลย
จริง
แตะมือปุ๊บนกเข้า
ใช่เออ
อ๋ออ๋อฮ่า
นกออก
ไม่
ฮ่า
มาแตะมือเข้า
ที่รู้เนี่ยเพราะว่าเห็นกันบ่อยช่วงไปรับยา
อ๋อฮ่าโอเคค่ะ
ฉันก็ต้องกินยาระงับประสาทเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ เออ
เออ
คะ
เออเออเออ
แต่วันนี้เป็นครั้งแรกของ
อ่า
เอฟ ซี คนนั้นหรือว่าเป็นผู้จัดการในอดีตนะชื่อว่ามาดามเกต
ค่ะ อุ้ยทำไมมาดามล่ะ
อืม
ฮะ
เพราะว่าสมัยนี้เขาจะเป็นเจ
ทำไมมาดาม เจ๊
เออ
เออเป็น
บ้านเราแบบว่าใกล้เคียงมีเชื้อสาย
เจดันอะไรอย่าง
เจ๊
เชื้อ
งี้
ซองเงี้ยเหรอ
สายจีนอย่างเงี้ยอะไรอ่ะเจ๊ปะ
เออซอส
เออ
ค่ะ
ซอไหม
ซิม
ไม่เรียก
เออซอกับซิมว่าคุยกัน
คุณแม่คุณ
เออ
ฮะ
แม่คะอย่างนี้เอ
จ้าอ้าวดู
ไทย
อ
น่ารัก soft soft
ไปไทยนี่ไทยไปหน้านี้มันเหมือนช่วงตรุษจีนด้วยต้องเรียกอยู่เออแล้ว
อึ้มอึ้มคะเดี๋ยวอึ้มพักแป๊บหนึ่งนะฮะ
เอาเอิม
อ่ะแปะค่ะแปะค่ะ หล่อนก็แปะอ่ะ
แปะอะไรแปะหรืออะไรอาม่า
อ้าย
ค่ะยีโกเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเจอมาดามเกตแล้วมาเคลียร์เขาบอกมาที่นี่ที่แรก
เหรอจ๊ะ
จัดเต็มถามแบบเบาๆสไตล์จับมาเปลือยครับ
ค่ะ